เอาละครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ พี่พีมีช่อง cast เกมดีๆมาบอกต่อกันถึง สาม ช่องเลยนะครับ พี่พีนะครับยินดีที่จะบอกต่อช่อง cast เกมดีๆอยู่แล้วนะครับ ขอแค่ให้ตรงตามเงื่อนไขที่พี่พีเคยบอกไว้นะครับ เพื่อให้คนที่เขาติดตามไปนะครับ เขาจะได้ไม่ต้องผิดหวังกับสิ่งที่พี่พีบอกเนาะ เดี๋ยววันหลังนะครับ ถ้าพี่พีแนะนำช่องอีกจะไม่มีใครตามไปนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ขอให้พี่พีช่วยโปรโมทช่องให้นะครับ ขอให้ตรงตามเงื่อนไขที่พี่พีบอกไว้แล้วกันเนาะโอเค ช่องแรกนะครับ วันนี้ขอนำเสนอช่องที่มีชื่อว่า Memoro นะครับผม ถ้าอ่านผิดนี่ขออภัยนะครับ เป็นช่อง cast เกมนะครับ สาย Survival นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ น้องเคยทำเกมอื่นมาแล้วนะครับทำให้ช่องนี้นะครับ มีวิดีโอมากกว่า สิบห้า คลิปวิดีโอตามเงื่อนไขนะครับ แล้วก็มีบทพูดที่ชัดเจนนะครับ และมีสไตล์การเล่นเป็นแบบ Survival นะครับ การเอาชีวิตรอดและมีน้ำเสียงที่น่ารักน่าฟังนะครับ ถ้าน้องคนไหนนะครับ ชอบดูเกม ARK สาย Survival นะครับ ก็มาติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับผม Memoro นะฮะ อ่ะ ช่องถัดไปเลยครับ และช่องที่สองนะครับผมมีชื่อช่องว่านันทวัฒน์ บี โอ เอ็ม นะครับผมช่องนี้นะครับก็เป็นสาย Survival อีกเหมือนกันนะครับเป็นช่องที่แบบว่าสไตล์เล่นเรื่อยๆนะครับเอาชีวิตรอดไปวันๆนะครับแต่ว่าล่าสุดพี่แกก็จับกีก้าแล้วนะโอเคก็เหมือนกันครับผมถ้าใครสนใจนะครับชอบเกมสาย Survival ไม่ใช่แบบว่าบ้าบอโชว์พลังเหมือนพี่พีนะก็ลองมาดูที่ช่องนี้ได้นะครับอ่ะไปช่องที่สามกันครับ ช่องที่สามที่จะนำเสนอนะครับมีชื่อช่องโหดๆว่า Metal Future นะฮะช่องนี้นะครับบอกเลยว่าต้องถูกใจสาย hardcore อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นช่องที่มีน้ำเสียงดุดันนะครับสมกับที่เป็นอาชีพรับราชการทหารนะครับน้องคนนี้นะครับรับรองว่าลงคลิปสม่ำเสมอมากนะครับสไตล์การเล่นก็ดุดันตามชื่อช่องนะครับโอเคนะฮะจะเป็น ARK พี ซี นะครับน้องคนไหนสนใจก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ Metal Future สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมคลิปนี้ไม่มีสาระคลิปนี้ทำมาเพื่อความสะใจของพี่ล้วนๆนะครับเพราะว่าพี่เจออัลฟาทีเล็กนะครับและกีก้าพร้อมๆกันนะพี่เลยอยากพิสูจน์นะครับสี่ลูกสาวของพี่นะฮะที่พี่มีในช่อง PattaP นั่นก็คือสไปโนซอรัสนะครับหรือเจ้าเพิงนินอิงฟ้านะครับก็คือหมาป่าจากถ้ำเยตินะครับผมแล้วก็พิงกี้นะฮะแมมมอสสีชมพูนะครับแล้วก็ชาโคจังราชาทีเล็กแห่งเกาะปัตตภีนะฮะทั้งสี่ตัวนี้นะครับมาดูว่าใครจะสามารถไฟทั้งสองตัวนี้ได้บ้างนะนั่นก็คือกีก้าเลเวลสามสิบนะครับแล้วก็อัลฟาทีเล็กเลเวลสี่สิบห้านะครับมา ไปทีละตัวเลยนะตั้งแต่ตัวที่พี่คิดว่าอ่อนที่สุดเลยนะครับผมเดี๋ยวเอาเพิงนินมาก่อนเลย มาแล้วฮะ ไปครับผมระหว่างนี้เอาอัลฟาทีเล็กก่อนเลยครับผม ไงลูกมานี่นี่มานี่มายังไงลูกยังไงลูก ยังไงลูกครับผมยังไงลูกครับ ยืนมาลูกยืนตบ ตบตบเลยฮะ อัลฟาทีเล็กเลเวลสี่สิบห้านะครับ เลือดสามหมื่นแปดพันห้าร้อยนะฮะมาดิมาดิมาดิ ลูกพี่เลือดก็ไม่เต็มตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย ดูดิว่าจะไหวไหมจะไหวไหมดูดิ ดูดิ มาเปลี่ยนมุมมองไปชัดๆหน่อยขอชัดหน่อยขอชัดหน่อย นี่อืมอืมอืมแลกกันไปเลยครับ แลกกันไป เอาสิวะเอาสิวะโหตบรัวมากน้อง สบายสบายมั้งเหลือเก้าพันแล้วเนี่ยเก้าพันแปด เจ็ดพันแล้วฮะสบายสบายฮะสบายสบายฮะ เดี๋ยวต่อไปล้างแค้นกีก้าอีกตัวนะมันอยู่แถวนี้แหละกีก้าเราที่เห็นอยู่นะครับ เอาสิวะเอาสิวะเอาสิวะเรียบร้อยไปเลยหนึ่งไหนกีก้าอยู่ไหน กีก้าอยู่ไหนมาสิ อยู่นู่นน้องเจอแล้วเจอแล้วไป ก่อนจะไปเอากีก้านะครับเราจะต้องฟีดตัวนี้ก่อนนะ ใส่ยาเขียวไปก่อนเลยลูก ฟีดยาเขียวไปแล้วครับผมมาเลือดไม่ไหลแล้วตอนนี้ คราวที่แล้วเราไม่ได้กินยาตัวนี้นะครับเลยสู้ไม่ได้เลยนะ มามา มากีก้ามานี่สู้กับใครมานี่ เอาสิครับเอาสิครับเอาสิฮะ อืมเลือดแปดหมื่นนะครับมาดูกัน เหลือเจ็ดหมื่นหนึ่งนะ ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวฮะ ไม่ต้องกลัวติดสถานะเลือดไหลนะครับเรากินยาเขียวไปแล้วนะฮะ มาที่มาที่ล่วงไปแล้วฮะล่วงไปแล้วฮะ แทงไปดิแทงไปดิ ตกไปหน้าหันเลยนะฮะ หืมในเวลาล้างแค้นแล้วลูก กูหน้าสิครับเพิงนิน ยอมทำไมล่ะฮะยอมทำไมล่ะฮะเหลือสี่หมื่นฮะ เอาสิเลือดเริ่มลดเหมือนกันนะหน้าจอเริ่มแดงครับน้อง เอาสิฮะเอาสิฮะ ตบไปดิตบไปดิ ไปไกลลูกไปใกล้ น้องอะตบตบไปมันตบไปมันตบไปท้องมัน อืมอืมเหลือสามหมื่นฮะ ดูสิวะดูสิวะมามามา รีบจบเกมให้ได้ก่อนสามนาทีนะครับ อ่ะอืมอืมอืม เอาสิครับ ซ้ายทีขวาทีไปน้องเอาสิครับเหลือแปดหมื่นมาโมโหยังโมโหยังโมโหยัง ตามันไม่แดงเลยเว้ย ทำไมไม่ตาแดงอะฮะ ต้องตาแดงไม่ใช่เหรอ เก้าพันครับแปดพันมาสิวะกีก้าแล้วยังไง ลูกเจ๊จ่าต้องโหดทุกตัวครับ สองพัน สองพันเดียวพันสามหกร้อยเรียบร้อยครับผมเป็นไง จบไปตัวแรกนะครับผม ว้า ไปเดี๋ยวไปเจอตัวที่สองต่อเลยครับผม มาแล้วครับผมมา ไปกันฮะ ลูกสาวสีชมพูนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวตกใจนึกว่าจะเลือดลดมาสองตัวเลยก็ไม่หวั่นครับผม อันฟ้ามาก่อนเลยมาทีเล็ก กลัวเหรอครับทำนิ่งๆนี่คืออะไรฮะใส่ไปดิครับใส่ไปดิฮะ มันอยู่บนหินอยู่บนเนินอยู่บนเนิน ยังไงยังไงไม่เห็นเลือดมาเลยว่ะเฮ้ยมันมามันมาสองตัวว่ะเฮ้ยมันลุมว่ะมันลุมว่ะต้องฟีดยากันว่ะ ปึ๊บ ปึ๊บก็ให้ มามาสองตัวก็ไม่กลัวมาสองตัวแล้วยังไงสองตัวแล้วยังไงลูก จัดการมันลูกกระทืบแม่งเลยกระทืบกระทืบมัน กระทืบมันไป ไม่เห็นเลือดเลยวะน้องไม่เห็นเลือดเลยอ่ะ ไม่เห็นเลือดไม่เป็นไรครับผม เลือดเราก็ยังไม่ลดเช่นกันนะฮะ เอาสิวะสองตัวเหรอสองหนึ่งเหรอลุมเหรอหืม ไททันก็ตายห่ามาแล้วเอาตายไปหนึ่งเหรออะไรอะทำไมง่ายจังฮะทำไมง่ายจังฮะ ติดหินว่ามันไม่สะใจว่ะมาใกล้มาใกล้อืมอืมเอาสิวะเอาสิวะอืมเอาสิเอาดิเห็นหน้าชัดๆหน่อยน้องขอเห็นหน้ามันตอนตายชัดๆหน่อยฮะเอาสิครับเอาสิฮะ ไม่เห็นเลือดมาเลยว่ะ ไม่เห็นเลือดมาเลยอะ ยังไงกีก้ายังไง ยังไงฮะยังไงฮะ อยู่บนแมมมอสไม่แน่ใจนะครับว่ามองไม่เห็นเลือดสัตว์หรือเปล่านะแต่ตอนนี้พี่มองไม่เห็นเลือดกีก้านะครับ แต่เราไม่ต้องกังวลครับผมเพราะว่าเลือดเราก็ไม่ยุบเหมือนกันนะฮะ อืม เต็มเต็มตาเลยอ่ะมันงับมันงับเต็มเต็มตาเลยอ่ะเปลี่ยนมุมมองแบบนี้เอาสิวะเอาสิวะ อืมอืมอืมเอาสิวะ เดินหน้าหน่อยลูกอุ้ยหมวกแตกไปแล้ววะเนาะ หมวกแตกไปแล้วเอาตาแดงตาแดงตาแดงอย่างนี้ก็เสร็จดิฮะยังไงโมโหแล้วยังไง เพิ่มพลังเหรอฮะชาร์จพลังซุปเปอร์ไซย่าเหรอเดินเข้าไปใกล้ลูกใกล้ใกล้กระทืบแม่งเลยกระทืบมัน กระทืบมันกระทืบมัน กระทืบมันเรียบร้อยทีฮะ ว้าสะใจโคตรนะฮะเป็นไงล่ะหมวกแตกแล้วยังไง อ่ะโอเค ตัวต่อไปครับผม เตรียมตัวพบกับอิงฟ้านะฮะ สืบเชื้อสายมาจากหมาป่าจากถ้ำเยตินะครับผมความโหดก็รู้กันอยู่นะไป มาแล้วครับผมตัวที่สามนะครับขอนำเสนอหนูอิงฟ้านะฮะถึงชื่อจะหนูนะครับผมแต่ความสามารถไม่หนูนะครับ ใส่สร้อยไปครับผม ใส่หมวกไป ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า damage โคตรโหดนะฮะ ไปครับ มาจัดทีเดียวสองตัวเลยยังไม่หวั่นนะฮะเอาใครก่อนดีอะอันฟ้าก่อนเลยมาครับ จะบอกเลยนะครับว่ากัดเข้าเท่าไหร่แบบจำไม่ได้แล้วแต่แรงนะฮะ จะไปไหนไอ้หนูมานี่มานี่มานี่ฮะอุ้ยเป็นไรวะอุ้ยโดนชาร์จบ้าบอมันใช่ไหมเนี่ยอุ้ยโดนชาร์จน้องโดนชาร์จ น้องอิงฟ้ามานี่ลูก ขึ้นไปตัวไอ้ตุ่นชาร์จนะฮะ มาทีเล็กสู้กันต่อครับผม เอาดิฮะเอาดิฮะนี่ครับผม กัดเข้าทีเท่าไหร่วะมองไม่ทันอ่ะ สองสองหมื่นสี่ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะลูกวะ มันเดินวนวะมันเดินวนวะมันเดินวนวะ แสนเก้าโอ้โหกัดเข้าทีละพันสี่มั้งเนี่ย กัดกัดเข้าไปครับผมกัดเล็บขบมันกัดเล็บขบมันเข้าไปเออเรียบร้อยฮะง่ายๆอย่างนี้เลยไหนกีก้าอยู่ไหน เจอแล้วน้องโอ้โหวิ่งวนหาตั้งนาน มากลัวตายแล้วไงหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอหืมหนีเหรอไปครับผมกัดมันต่อนะฮะ กัดเล็บขบมันลูกอุ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น มองไม่ชัดว่ะกระเด็นว่ะอุ้ยกระเด็นว่ะ เคียวมันโคตรน่ากลัวเลยน้อง กลัวที่ไหนแล้วกัดแป๊บเดียวเราหกหมื่นแล้วฮะ อะไรหนูอะไรหนูเฮ้ยพี่ไม่ได้กินยาด้วยนะเนี่ย ไม่ได้ฟีดยาด้วยเนี่ยลองลองลองไม่ต้องฟีดยาโอ้ตาแดงตาแดงก็เหลือหนูตาแดงก็เหลือหนู เฮ้ยพี่ไม่ได้กินยากันเลือดไหลนะเนี่ยอุ้ยเลือดลดว่ะเลือดลดว่ะ ไม่ต้องกินแล้วครับผมพี่เชื่อเถอะมันจะตายแล้วสักสองหมื่นแล้วน้องเหลือสองหมื่นแล้ว ไม่ต้องกินครับผม บอกเลยว่าตัวนี้โหดจัดนะฮะ ยาไม่จำเป็นครับผม ไม่หมื่นสามหนึ่งหมื่นหนึ่งพันมามาใครจะไปก่อนกันมาดิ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 มา ไม่ต้องกินเกินการยาลืมก็คือลืมฮะเป็นไง บอกเลยว่าตัวนี้นะครับโคตรภาคภูมิใจเลยนะฮะ ข้าคืออิงฟ้านะครับผมสืบเชื้อสายมาจากหมาป่าจากถ้ำเยตินะฮะบอกเลยไปตัวถัดไปครับผม มาแล้วครับตัวที่สี่อยู่ไหนเอ่ย น้องอาจจะแปลกใจนะครับเพราะว่ายังไม่ใช่ทีเล็กนะครับไหนๆจะโชว์แล้วนะฮะอยากจะโชว์ตัวนี้ด้วยนะครับผม <laughs> ว้าวตัวนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่พี่ชอบมากๆในเกม ARK นะฮะอย่างที่พี่เคยบอกนะ ท่านตวนอี้นะครับแล้วบอกเลยว่าท่านตวนอี้นะฮะ ไม่ได้มีหมวกใส่แมมมอสเหมือนหมาป่านะครับบอกเลยว่ามีแค่สร้อยเงินแล้วก็อาร์มที่ใส่นะครับ armor ก็ได้จากสองอย่างนี้เท่านั้นนะฮะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าขาแท้งของพี่นะฮะจะสู้อัลฟาทีเล็กได้หรือเปล่านะถ้าสู้ได้นะครับก็คงไปต่อที่กีก้าต่อเลยนะ ลองดูก่อนครับผมมามา <laughs> ทำนิ่งอีกแล้วเป็นอะไรอ่ะรู้ว่าสู้ไม่ได้หรือเออยังไงจัดสิครับ ยิ้มเข้าไปฮะมันไม่สนใจมันไม่สนใจไม่ให้เกียรติเลยไม่ให้เกียรติเลยไม่ให้เกียรติเลย อืมโดนแทงอีกแล้วเนาะโดนแทงอีกแล้วโดนแทงอีกแล้ว อยู่ไหนลูกมามาเฮ้ยไอ้ไอ้นี่มันมันเสือกเสือกอะไรวะเนี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ยหืม เฮ้ยไม่ตีหลายทีตายยังวะ ตีทีเท่าไหร่วะเนี่ยน้องจะไหวปะวะจะไหวปะวะเฮ้ยไอ้ตุ่นไม่ตายสักทีอะ ตุ่นเลเวลอะไรวะ เออไอ้ตุ่นเลเวลอะไรวะทำไมตายยากจังวะ เอาดิครับอัลฟาทีเล็กแล้วยังไงแล้วยังไง ดูดิแทงเนี่ยแทงดิเอาให้มันกระเด็นไหมฮะ บอกเลยกูดอนนะครับผมแทงเก่งอยู่แล้วนะฮะ ดูดิดูดิดูเดินเข้าใส่ดิถอยหลังไปดิถอยหลังไปถอยหลังไป ความแข็งแกร่งนะครับไม่ไปลองใครเลยนะบอกเลยนะนี่นี่อืมอืม ไม่มียุบครับผมเลือดไม่ลดฮะ แต่สงสัยจะตีนานน่าดูนะ <laughs> มันตีไม่แรงนี่หว่าเฮ้ย ตีไม่แรงนะครับบอกเลยว่าตีไม่แรงแต่ว่าความอึดนี่คือสุดยอดนะฮะ อืมอืมตีไปลูก เอาละครับน้องเหลือสามพันแล้วนะครับผมถึงก็ต้องเร่งความเร็วภาพไปนะครับเพราะใช้เวลาในการตีพอสมควรนะแต่ก็ไม่นานมากนะน้องนะประมาณสักห้าทีได้มั้งเนี่ยเนี่ยเขาตีเข้าทีละสองร้อยกว่าเองนะครับ แล้วบอกเลยว่าเลือดไม่ลดเลยนะแล้วก็แบบว่าไม่ไม่มีกระเด็นนะครับเรียบร้อยไปฮะเป็นไงฮะ โอ้โห มันเก็บเนื้อไม่ได้นี่หว่าปล่อยมันก่อนยังไงเราก็ resave อยู่แล้วนะ ไปครับผมตามหากีก้า ดูดิจะไหวไหมนะฮะ โอ้โหน้องวิ่งหาจนจะมืดเลยไม่เจอนะเพิ่งจะเจอเนี่ยมา มายืนบื้ออะไรอยู่ตรงนี้วะ มาสิวะกีก้าดูดิว่าต้องใช้เวลาสักกี่นาทีนะฮะ เอาดิครับมีใครที่ไหนเขาทำกันบ้างอย่างนี้เฮ้ยลืมกินยาอีกแล้วเลือดลดเฉย ปิดไปยังไวเลยครับผมเอาดิมามามาลองดู พี่ว่าไม่น่าจะทันสามนาทีนะครับเนี่ย พยายามให้เต็มที่ก่อนนะไหวไม่ไหวก็แล้วแต่นะฮะ ตีนไปครับผมตีนไปแต่ชนีพิฆาตนะฮะ มันจะต่างรุ่นเกินไปเฮ้ยตีมันไม่โดนเลยนี่หว่าเนี่ย ตีมันไม่โดนเลยเนี่ยเลือดมันไม่ลดเลยเนี่ยเจ็ดหมื่นเหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ยลองดูแล้วไม่น่าจะไหวนะครับ ท่านตวนอีน่าจะแบบห่างชั้นเกินไปนะครับเนี่ย ผมไม่น่าจะไหวป่ะลองลองดูก่อนครับลองดูก่อนแค่ไหนแค่นั้นฮะ เฮ้ยน้องไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ตำรวจอีไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ใส่หมวกได้เหมือนแมมมอสกับหมาป่าเนาะ หนีกันครับหนีก่อนหนีก่อน โอเคตัดภาพไปเลยนะครับไม่อยากให้เห็นต้นอีตายนะจังหวะนี้นะครับต้องยอมนะครับสู้ไม่ได้จริงๆเอาละครับตัวที่ห้ามาแล้วนะครับพี่ขอนำเสนอน้องยูยูนะฮะอยากจะลองไปเตะกีก้าดูนะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะแน่สักแค่ไหนนะฮะ น้องยูยูพี่นะครับพี่รู้แหละว่าอาจจะไม่ไหวอ่ะแต่จะเป็นไรอ่ะในเมื่อเกิดมาเป็นชาตินักรบนะครับผม การตายในสนามรบถือเป็นเรื่องมีเกียรตินะครับ เรามันเกิดมาเพื่อสู้อยู่แล้ว ฟีดไปก่อนเลยครับผมยาเขียวปื๊บ armor นะครับมีน้อยมากเลยนะมีแค่เจ็ดสิบห้านะครับมีอานขาวธรรมดานะ ฟาดมาเลยลูกค่าสลบเท่าไหร่ไม่ต้องสนฮะฟาดไปก่อนครับเอาสิวะ ปากิกาหลับนี่ฮาเลยนะฮะบอกเลยเอาสิวะเอาสิ ดีดมันลูกดีดมันดีดมัน เอาสิวะ armor แค่เจ็ดสิบห้าแต่ไม่เคยกลัวครับผม วิถีนักรบนะครับเกิดมาก็ต้องตายในสนามรบอยู่แล้วฮะ เอาดิครับ เราเป็นสัตว์เทพอยู่แล้วนะฮะ สืบเชื้อสายมาจากเทพพุทธนะครับผมเทพเจ้าสายฟ้านะฮะ ลูกดีดสายฟ้า เอาไปเอาเข้าไปเอาเข้าไปครับผม อาจจะหลับก่อน จะหลับไปหายุพบาลก่อนหรือว่ามึงจะหลับก่อนไอ้กีก้าอุ้ยเลือดลดแล้วน้องเลือดเริ่มลดเลือดเริ่มลด กลัวที่ไหนกลัวที่ไหน หลับไป อุ้ยอุ้ย stamina หมดครับผมไม่สนไม่สนครับผม ถึงหมดแรงแต่ไม่หมดรัก <laughs> หนีไปไหนหนีเหรอหนีเหรอจะพูดไปเล่นจะหลับเหรอจะหลับเหรอพูดไปเล่นจะหนีเหรอ เฮ้ยมันหนีจริงเหรอเนี่ย ได้เหรอได้เหรอ ได้เหรอมันไม่หนีมันไม่หนีมันไม่ได้หนี มันมาตั้งหลักอืมอืมฟาดไปฟาดไปฟาดไป เฮ้ยมันหนีวะน้องมันหนีเฮ้ยได้เหรอได้เหรอถามจริงถามจริงได้เหรอได้เหรอได้เหรอ ได้เหรอได้เหรอ ได้เหรอดีดดีดดีดไปลูกดีดไปดีดไปค่าสดเท่าไหร่ไม่ได้ส่องนะฮะ หนีเหรอหนีหนีหนีจริงเหรอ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  ไม่สนครับผม เราจะสร้างตำนานนะฮะตำนาน เราคือสัตว์ตำนานแล้วเราจะสร้างตำนานนะครับเอาดิเอาดิ วิ่งไปลูกวิ่งไป วิ่งไปลูกอย่าให้มันหนี ดูนี่มันจะหลับไปมันจะหลับไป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 กีก้าหลับไป เหมือนคาสลบมันลงเร็วแน่เลยน้องงั้นมันหลับไปแล้วเนี่ย เอาหนีจริงเหรอนี่ยูนิคอร์นนะเว้ยมึงมันราชาแห่ง ARK ไม่ใช่เหรอ ลูกวิ่งสิลูกลูกไม่ทันมันนะเนี่ยค่าสลบมันจะลงแล้วลูก ดีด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 ไปดิดีดไปดีดไป อุ้ยตายแล้วว่ะ ดูค่าสลบพี่น้องเท่าไหร่วะ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนะครับโอ้โหโคตรเยอะเลยอะ อะไร อะไร การตายในสนามรบถือเป็นเรื่องมีเกียรติ <laughs> มาแล้วครับตัวสุดท้ายนะครับผมไม่ต้องถามมาสู้ไหวไหมนะฮะ ยังไงก็สู้ไหวอยู่แล้วครับผม ไม่ต้องเป็นห่วงทาโคจังนะครับผมไปเป็นห่วงกีก้าได้เลยนะฮะนู่นมันเดินอยู่นู่นนะครับ เอาสิครับมา ล้างแค้นให้น้องยูยูด้วย ชาโคจัง ไปสิครับ ได้เวลา ใส่ไปฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม แงมแงม ล่าสุดนะครับผมที่ได้ไปทำการฆ่าไททันอีกตัวนะครับโดยใช้ชาโคจังนี่แหละเป็นไงแป๊บเดียวตาแดงเลยเหรอลูกแป๊บเดียวตาแดงเหรอครับ รู้ว่าสู้ไม่ได้แน่ๆเหรอ รีบชาร์จพลังเลยนะครับผม ให้รู้บ้างให้รู้บ้างฮะ อันนี้เกาะหนามากนะครับบอกเลยนะครับเป็นเกาะเทคที่ armor นะครับผมสี่ร้อยเก้าสิบกว่านะฮะเกือบห้าร้อยนะฮะเอานี่ฮะเหลือสามหมื่นยังไวเลยครับผมยังไงตาดับแล้วเหรอตาดับแล้วตาดับแล้วเตรียมตัวตายสิคะ สองหมื่นกว่านะครับ ใส่ไปแง้มแง้มโอ้โหชาร์จพลังอีกรอบชาร์จพลังอีกรอบ ไม่รอดนะครับบอกเลย เจ็ดพันครับห้าพันสามพันเก้า เรียบร้อยวันนี้ตุ้มเข้าไปฮะ กระจอกเอ้ยไปไหนอันฟ้าอยู่ไหน กีก้ายังไม่รอดนะครับผมอันฟ้าจะเหลืออะไรฮะมา มา โดดลงไปเลยครับผมมันกลัวเสียเลือด เหลือแค่สามหมื่นกัดสักกี่คำกันเนี่ยฮะ หนีไปไหนหนีไปไหน เอาสิครับเอาสิครับเอ้ยล่วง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 ไอ้เชี่ย โอ้ยเสียท่าเลยลูกพ่อไปจากกัน ตามมาตามมา อย่าหนีสิเฮ้ยอย่าหนีสิเฮ้ยเออลงมา ลงมามันไม่สู้อ่ะไม่สู้เหรอไม่สู้เหรอถ้าสู้นี่หว่าสู้นี่หว่าถ้าสู้ก็เตรียมตัวตายได้เลยฮะ แงมแงมครับผม ล้างแค้นให้ยูยูนะฮะ ใช้เวลาสองตัวนี้ไม่ถึงสามนาทีเลยนะครับผม อ้ำแงมนะครับ ตอนนี้นะครับกัดเข้าประมาณพันหกนะเรียบร้อยครับผม ง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ คือไปฆ่าไททันมาสองตัวแล้วนะครับผมชาโคจังอะไรบอกเลยอ่า stack ตอนนี้นะครับคือโหดแล้วครับ damage อยู่ที่สองพันกว่าแล้วนะฮะ กัดแมมมอสเดี๋ยวสองทีตายมั้งเนี่ยฮะ ฮะฮะทีเดียวตายไปเลยครับวู้ฮู้ สะใจว่ะคลิปนี้ โอเคครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้ไม่มีสาระนะฮะเป็นคลิปเอามันของพี่พีเฉยๆนะครับเอาความสะใจแล้วก็เอามันๆนะฮะถ้าใครชอบคลิปเอามันๆแบบนี้นะครับก็กดให้พี่คนละหนึ่งไลค์นะโอเคแล้วพบกัน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับวู้ฮู้